โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ได้มีการอัปเดตกิจกรรม อัปเดตลอตโต้ล็อตอัปเดตต่างๆนานานะครับ ค่อนข้างเยอะเนาะ สำหรับร้านค้าเนาะ ก็จะมีปีศาจไฟทักษะเข้ามาขายนะครับ สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงตัวดีๆเนาะ แล้วมีงบในการทำนะครับ สามารถจัดได้นะตัวละ 2,800 ticket นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะครับ กิจกรรม ดาวอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> นั่นแหละ เป็นกิจกรรมหาอาวุธใช่ไหม หาเศษหาอะไรพวกนี้แล้วเอาไปแลกเศษอะไรพวกนี้ใช่ไหม และในกิจกรรมอ่ะมันจะมีให้สุ่ม แล้วเอามาแลกเศษเจ้าตัวปีศาจไฟทักษะสีทองตัวนี้นะครับ มันจะตกอยู่ประมาณ 5,000 เพชรนะครับ ก็คร่าวๆนะ ใครอาจจะได้น้อยกว่านี้หรือได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ ราคาเป็นกลางอย่างนี้ดีกว่านะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ 5,000 เพชรนะครับ บวกลบไม่เกินนี้เนาะ ก็จะได้ 1 ตัวนะครับ กับคูณเติม 2,800 ticket นะครับ ดูดิ ผมถึงบอกไงครับว่ากิจกรรมนั้นน่ะ ถึงคุณมีสัตว์เลี้ยงแล้ว มีดาบแล้ว ก็ เซียนอ่ะ อยากเสียเพชรอ่ะ ก็เอามาลงตรงนี้ได้นะ ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงดีๆ อย่างเงี้ย ก็ทำเก็บไว้ก็ได้นะครับ 1 ตัวนะครับ เราต้องใช้ทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ในการอัพ skill ให้เต็มเนาะ ผิดช่อง <laughs> skill ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันสามารถเอามาอัพ skill ตรงนี้ได้นะครับ ยิ่งอัพยิ่งเก่งนะครับ อย่างเช่นผู้ปรึกษาเนาะ แปลงธาตุ 20 เห็นไหม เลเวลต่อไป 25 ถัดไปก็ 30 นะครับ แพ็กหลอมอาวุธนะครับ ข้ามได้ข้ามเนาะ แล้วก็สำหรับใครมีงบซื้อ ticket อีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แนะนำซื้อเก็บไว้นะครับ ตั๋วรางวัลเนาะ เก็บสะสมดองไปเรื่อยๆนะครับ จากตั๋วละ 200 เพชรนะครับ 200 ticket นะครับ เหลืออยู่ 20 นะ แต่จำกัดการซื้อวันละ 1 ครั้งนะครับ พลังงานสิ่งประดิษฐ์ อันนี้ก็ข้ามไปเลยนะครับ เราหาได้กันอยู่แล้วเนาะ อันอื่นๆไม่แนะนำนะครับ แล้วก็มีแพ็กสุดคุ้ม 1 ทองนะครับ เดี๋ยวไปเปิดกันเนาะ ผมมือลั่นซื้อไปแล้วนะฮะ ซื้อมานะครับ เป็น quest ประจำวันเนาะ ผมยังไม่ได้ทำนะครับ <laughs> แล้วก็ของในร้านค้าแรงนะครับ ตอนนี้เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วเนาะ ก็อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่ 3 นะ อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่ 4 เนาะ ก็ถ้าครบ 6 อาทิตย์ รอบต่อไปก็จะรีของแล้วนะครับ ผมเหลืออีกประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์นะครับ น่าจะแลกของที่จำเป็นได้ค่อนข้างเยอะเนาะ โอเค แล้วก็ซันโว เรามาดูกิจกรรมนะครับ มีใช้ตั๋วนะครับ ใช้ ticket เนาะ ตามจำนวนที่เขาระบุไว้นะครับ คุณก็จะได้เพชรตรงนี้คืนเนาะ กิจกรรมแบบนี้เนาะ สำหรับใครที่กำลังเติมหาอาวุธ เติมหาสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย ราชาปีศาจนะครับ สัตว์เลี้ยงลอตโต้อัปเดตนะ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 7 วัน หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ปกติมันจะอยู่ราวๆนี้นะครับ 7-10 วันนะครับ ในร้านค้ามีเศษขายด้วยนะครับ เป็นตายาจกนะ ผมก็เก็บสะสมมาได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะ 320 92 เศษนะครับ เห็นไหม เก็บตายาจกไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้ เห็นไหม เกลือ <laughs> หาทำจัดๆเลย มีอยู่นิดเดียว สัญญาช่างฝีมือนะครับ อันใหม่เข้ามาแล้วเนาะ ในราคา 1,680 ticket นะครับ ไม่รู้จะแพงไปไหนนะ แพงมาก ก็สำหรับใครที่จะสนับสนุนนะครับ เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ สำหรับแพ็กนี้เนาะ สำหรับในกล่องนะครับ ก็จะมีไฟดราก้อนเนาะ ปืนมังกรนั่นเอง มิโนทอร์ เลดชาโด มีเลดชาโดด้วยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีเนาะ ในนี้ มีกีตาร์ไฟฟ้า หม้อปรุงยา เคียว แล้วก็อาวุธในแรงเนาะ ก็ถ้าใครเติมนะครับ ก็แนะนำให้เลือก Red Shadow มานะครับ สำหรับคนที่ไม่มีนะ หรือสำหรับคนมีครบหมดแล้วนะครับ ของในนี้ก็โอเคอยู่นะ อย่างเช่นฝึกฝนสัตว์ขี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ไป 6,000 แล้วนะ มีก้อนหินให้ด้วยนะครับ 450 ข้าม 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 มีหินหยกองุ่นนะครับ เอาไว้ตีบวกชุดนะครับ เลเวล 23 ตรงนี้อีก 180 ก้อนนะ เลเวล 26 ตรงนี้อีก 180 ก้อนนะครับ 300 กว่าก้อนแล้วนะ โอ้โห หินหยก 300-400 ก้อนเลยนะ เท่ากับว่าเราย่อยชุด 3-4 ชุดเลยนะครับ คุ้มนะ คุ้ม ก็ถ้ามีคนสปอนเซอร์ให้ก็ ผมจะตั้งใจทำภารกิจนะฮะ <laughs> แต่ถ้าไม่มีก็น่าจะเก็บสายฟรีนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นเนาะ ผมมองว่าเป็นแพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่มากกว่าที่ยังไม่มีดาบนะ สำหรับภารกิจก็ไม่น่ายากอะไรนะครับ เล่นทั่วไปเนาะ ดันธาตุ ลงดันเจียนปกติกับเพื่อนนะครับ จัดอันดับ 20 ครั้งประมาณนั้นเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับทีม 8 เนาะ อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ <laughs> 36 ใบนะครับ ตัวม่วง 2 ใบนะ <laughs> โอ้หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ อย่าลืมไปกดเข้าร่วมรอบคัดเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ทันนะ รอบคัดเลือกรอบที่1ก็แสดงว่าอาทิตย์ที่แล้วแข่งกันไปแล้วเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ มีวงล้อเข้ามานะครับ วงล้อตรงนี้เนาะ ของรางวัลในกล่องนะครับ เห็นว่ามีฉลามกับปืนดาวเนาะ กล่องเลือกอาวุธคูณ1V16 จัดไปนะ เนี่ยเห็นไหม ใบละ <laughs> กดทีละ20 ใบนะครับ ตกอยู่ 200 ticket นะครับ โอ้โห 135 การันตีนะครับ ครั้งที่ 136 นะ ผมมองว่าเอามาซื้อตรงนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาเลชาโดมาเล่นดีกว่านะครับ <laughs> สำหรับคนไม่เหลือเยอะขนาดนั้นนะ 1,800 โอเค คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว 1,200 โอเค ไม่แย่นะครับ เรทคนปกติเนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเริ่มทยอยลงแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานเนาะ อ่ะ กล่อง 1 บาทนะครับ 1 ทองนั่นเอง อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้นะครับ เรามาเปิดดูกันว่าได้อะไรเนาะ ฮะ ได้ตั้ง 1 เม็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 ใช้ทำอะไรอ่ะ นี่นะครับ เหรียญที่ไม่สามารถดองได้นะครับ ก็จะมีเหรียญนิวเคลียร์ ธงนะครับ เหรียญขุดนะครับ พวกนี้จะดองไม่ได้นะครับ อันนี้ลืมนะครับ 400 600 โอ้โห หยาบจัดเลย อ้าว ขายได้นะ ทีละ 4,000 5,000 โอเค รอจนก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยขาย เดี๋ยวนะ โอ้โห ได้เป็นหมื่นเลยเหรอ เก็บไว้แล้วกันนะครับ ยางฉิวเฉินน่าจะได้ 4-5,000 เนาะ แต่ผมข้องใจเมื่อกี้ เหรียญทองเมื่อกี้ข้องใจมากเลย นี่นะครับ ของรางวัลใน Valor Pass นะ คัมภีร์เนาะ พูดผิดเนาะ หลายๆเกมเขาใช้คำว่า Valor Pass เนาะ นี่นะครับ ข้างในก็จะมีประมาณนี้เนาะ สามารถเลือกเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้นะครับ 1 กล่อง 1 ชิ้นเนาะ ของดองผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เก็บไว้นะครับ <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผมขาดตกบกพร่องหรือตกหล่นข้อมูลอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีด้วยนะครับ